จากรูปคือสัตว์ชนิดใดและมีจำนวน สี่เหลี่ยม สามรูปสามเหลี่ยม เห็นเหลี่ยม วงกลมและวงรีชนิด และกี่รูป สาม รูปต่อไปนี้เป็นรูปเรขาคณิตชนิดใด
อันนี้เป็นอะไร ทรงอะไร
ทรงกระบอก
อ่า ต่อไปลูก
สี่เหลี่ยม
ทรงมีคำว่าทรงด้วย เพราะว่ามันมีความหนาความลึก
ทรงสี่เหลี่ยม
อ่า
ทรง ทรง
กลวย
ทรงกรวย ทรงกลม
อืม
นองน้องน้องโทน้อง น้องดาวร้อง
อืม
น้องดา
อืม
รออง
ยอรอย รอยโทร้อย
น้องดาร้อย รูป บอ บอ
ปอ
ปอ ปอเอ
ปออะ
ปออะ
ดอ
ดอปัด
อืม
น้องดา ร้อยลูกปัด ปัก
ลูกปัดลูก
ปัก ดังรูป ลูกปัก
ลูกปัด
ลูกปัก
ปออะดอปัดนะลูก
ลูกปัก
อืม
อีกสองลูก ถึงเป็น
ทออะดอถัด
ถึง
ทออะดอถัด
ถัดไปจะ
เอามือชี้ด้วย อ่าน
ถัดไปจะเป็นรูปอะไร
อืม
เพราะ ต่อ
เพราะเหตุใด
เหตุใด
อ่า ถ้าหัวใจดาว หัวใจดาว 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 ต่อไปเป็นรูปอะไร
หัวใจ
อ่า